ใครที่ว่าอยากได้คลิปผมหรืออะไรผมก็ไปหากันที่ TikTok กันนี่ครับ ไม่ได้มาขอ ขอ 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 พอดีไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนมันครับ จะขี้แหมม พอผมตอบช้าไปหน่อย เอาหาว่าอย่างงู้นอย่างนั้น เอา แล้วทำไมใน TikTok มี ทำไมไม่ไปค้นหาไปเอาบันทึกมาเอากันนะครับ พอตอบกลางคืนตี 1 ตี 2 เอา พอนั้นก็หาว่าผมทำไมไม่นอน หาว่าดีดเหรอ เหยียดแหม่ง เจ็ดขี้แหมม ชกกับผมเปล่า เหยียดแหม่ง